สวัสดีค่ะวันนี้ MPV ก็จะพามาแนะนำรถกระเช้าบูมนะคะคันนี้จะเป็นระบบไฟฟ้ารุ่น JLG นะคะ M450AJ นะคะความสูงอยู่ที่ 13.7 เมตรนะคะคันนี้มาพร้อมกับตัวเครื่องปั่นไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสาธิตการทำงานกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นบูมพับนะคะ ลูกค้าก็สามารถเข้ามาทดลองสินค้าเพิ่มเติมได้นะคะถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ เนื่องจากคันนี้เป็นบูมพับนะคะเขาก็จะทำให้พื้นที่การใช้งานการจอดรถอะไรเงี้ยคือสั้นลงนะคะแล้วก็ในการขับหรือว่าตีวงเลี้ยวเนี่ยก็คือจะ แคบลงนั่นเองนะคะ วันนี้กำลังเอาบูมข้อ ที่สอน อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคะแต่ว่าลูกค้าก็สามารถเข้ามาทดลองสินค้าได้นะคะที่หน้าร้านของเรา ความสูงโดยรวมทั้งหมดนะคะเมื่อทุกข้อยืดสุดเนาะจะอยู่ที่ 13.7 เมตรนั่นเองนะคะ การทำงานเขาขึ้นลงค่อนข้างที่จะ smooth นะคะไม่ค่อยแกว่งนะ ใครสนใจนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามนะคะได้ที่เบอร์ 0818302909 นะคะโทรหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะส่วนหน้าร้านของเราเนี่ยจะอยู่แถวบางบ่อนะคะสมุทรปราการนะคะก็สามารถขอ location เพิ่มเติมได้เลยนะคะ ขออนุญาตพาเดินดูใกล้ๆนะคะไปดูในส่วนของ ฐานด้านล่างนะคะตัวนี้น้ำหนักเขาจะอยู่ประมาณ 6,700 นะคะ เนี่ยเป็นบูมพับนะคะ คอนโซลนะคะตัวนี้ นี่ ใช้งานง่ายนะคะ ใครที่ไม่เคยใช้งานในส่วนของกระเช้าบูมนะคะ ก็ใช้งานได้ง่าย ๆนะคะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ